คุณผู้ชมครับในปีหน้า 2567 หลายฝ่ายเขามองตรงกันว่าสถานการณ์ต่างๆมันจะหนักมากยิ่งขึ้นนะฮะ
ครับ
เรื่องของเศรษฐกิจเรื่องสถานการณ์ในทางการเมืองและที่สำคัญก็มีเรื่องอื่นๆที่ตามมาด้วยเพราะฉะนั้นจึงเป็นโจทย์ท้าทายของรัฐบาลพรรคเพื่อไทยนะครับสิ่งที่รัฐบาลพรรคเพื่อไทยเผชิญคือความคาดหวังคือคนก็จะคิดว่าเปลี่ยนรัฐบาลแล้วอยากเห็นอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงแต่ณตอนนี้ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าทุกคนยังไม่ได้เห็นแบบเป็นรูปธรรมสำหรับการเปลี่ยนแปลงจากรัฐบาลชุดเก่านะฮะแล้วในอนาคตละ2567
ครับ
มันจะเป็นปัจจัยที่เสริมให้รัฐบาลเพื่อไทยทำงานได้ดีขึ้นไหม
อืม
หรือว่าจริงๆแล้ว รัฐบาลเพื่อไทยต้องปวดหัวต่อ
เพราะมันก็มีหลายโจทย์เหมือนกันอย่างที่เราเล่ากันไปใช่ไหมฮะเรื่องของการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจต่างๆที่จะต้องเร่งให้มันฟื้นตัวปัญหาปากท้องอะไรอีกแล้วมันยังมีปัจจัยอื่นๆอีกหรือไม่อ่ะที่มันจะส่งผลต่อความเปลี่ยนแปลงหรือว่าโฉมหน้าทางการเมืองในอนาคตนะครับ
ครับ ครับ อันนี้เราตัดเรื่องการเมืองแบบเรื่องคุณทักษิณเรื่องก้าวไกลเรื่องอะไรออกไปก่อนนะ
อืม
เอาเรื่องสถานการณ์ที่มันอาจจะต้องเกิดขึ้นน่ะ
ครับ
สถานการณ์ที่พิสูจน์ได้โดยตัวเลขและข้อมูลเนี่ยนะฮะ
อืม อืม
อาจารย์สุรชาติบำรุงสุขนะครับขออนุญาตยกคำพูดแล้วก็บทวิเคราะห์มาคุยกันอีกครั้งอาจารย์วิเคราะห์ผ่านเนชั่นทีวีร่วมกันกับกองบรรณาธิการข่าวของเรามองว่าปี 67 ฮะประเทศไทยปั่นป่วน
โอ้โห
พอสมควร 4 ปัญหารุมเร้า
อืม
1 ปัญหาการเมือง อาจารย์สุรชาติบอกมันจะทุลักทุเลมาก ถ้าคุณผู้ชมจำได้อาจารย์พูดคำว่าทุลักทุเลมาเนี่ยตั้งแต่ตอนครบรอบ 91 ปีวันรัฐธรรมนูญวันที่ 10 ธันวาคมแล้วนะครับเรื่องที่ 2 เศรษฐกิจไทยจะผันผวน
อืม
การเมืองทุลักทุเลเศรษฐกิจผันผวนจากเศรษฐกิจโลกที่ถดถอยมีสงครามและความตึงเครียดหลายพื้นที่ขณะที่มหาอำนาจก็เผชิญหน้าทำให้การท่องเที่ยวไทยไม่บรรลุเป้าหมายเศรษฐกิจไทยก็มีปัญหาเชิงโครงสร้างอยู่แล้วซึ่งยังไม่ได้ลงมือแก้ไขอย่างจริงจังจะซ้ำเติมสถานการณ์ให้หนักหน่วงขึ้น เรื่องที่ 3 ครับ ความมั่นคงล่อแหลม มั่นคงล่อแหลมยังไง 20 ปีไฟใต้ฮะยังไม่เห็นชัดเลยว่าทิศทางจะไปต่อยังไง การปฏิรูปกองทัพก็ยังไม่ชัดเจนก็จะมีแรงกดดันเพิ่มขึ้นโดยเฉพาะเรื่องเสนาพาณิชย์ฮะธุรกิจในขอบรั้วของกองทัพที่ยังไม่ได้แก้ปัญหาอย่างเป็นรูปธรรมคนยังตั้งคำถามเรื่องความโปร่งใสเรื่องความคุ้มค่าอยู่ ปีหน้าจะมีความชัดเจนแล้วรัฐบาลจะต้องตัดสินใจเรื่องเรือดำน้ำด้วย เรื่องที่ 4 ครับ สังคมไทยเปราะบางเปราะบางยังไงปัญหาความขัดแย้งยังไม่ได้จบลงเลยแม้ชนชั้นนำจะบอกว่าปรองดองสันติสุขไปแล้วก็ตาม แต่กฎหมายนิรโทษกรรม ยังลูกผีลูกคนไม่รู้ว่าจะออกยังไง
อืม
อาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะครับการหลอกลวงคอลเซ็นเตอร์ เปลี่ยนรัฐมนตรี DS ใหม่ ยังต้องรับสายคอลเซ็นเตอร์อยู่นะฮะ อาชญากรรมพื้นฐานอื่นๆยาเสพติดการใช้ความรุนแรง ปัญหาความขัดแย้งระหว่างเจเนอเรชันและสุดท้ายคือสังคมผู้สูงอายุกับเด็กเกิดน้อย
แล้วการวิเคราะห์ของอาจารย์สุรชาติเองเนี่ยก็สอดคล้องกับอดีตผู้บริหารหน่วยงานความมั่นคงนะครับซึ่งให้น้ำหนักไปที่ 4 ปัจจัยที่จะกำหนดทิศทางทางการเมืองของปีหน้าเรื่องแรกเลยก็คือความสำเร็จการดำเนินนโยบายของนายกเศรษฐากับรัฐบาลครับเรื่องที่ 2 เศรษฐกิจการเมืองทั้งภายในและภายนอกประเทศประเด็นที่ 3 คดียุบพรรคของทางก้าวไกลแล้วก็สุดท้ายเสถียรภาพของรัฐบาลรวมถึงท่าทีของพรรคร่วมด้วยนะครับมุมมองของอดีตผู้นำหน่วยงานความมั่นคงระดับประเทศเนี่ยปรากฏว่าให้น้ำหนักไปที่ประเด็นเรื่องของสถานการณ์เศรษฐกิจการเมืองทั้งในและต่างประเทศมันจะส่งผลต่อแนวนโยบายของท่านนายกกับรัฐบาลแล้วมันก็จะชิ่งไปกระทบกับเรื่องของเสถียรภาพรัฐบาลรวมถึงท่าทีของพรรคร่วมไปโดยปริยายหมายความว่าสถานการณ์โลกสถานการณ์ในประเทศไทยโดยเฉพาะเรื่องของเศรษฐกิจมันจะส่งผลต่อโฉมหน้าทางการเมืองในปีหน้าด้วยนะครับอย่างปัญหาทางเศรษฐกิจที่รุนแรงจากภาวะเศรษฐกิจโลกตกต่ำถดถอยซึ่งมันเป็นปัญหาสะสมมานานหลายปีการรวมตัวกันของสหรัฐกับพันธมิตรชาวตะวันตกชาติตะวันตกที่พยายามจะปิดล้อมจีนผลสงครามยูเครนแล้วก็การคว่ำบาตรรัสเซียอย่างยาวนานแล้วก็ประเด็นล่าสุดนะครับสงครามอิสราเอลกับกลุ่มฮามาสปัจจัยที่ว่านี่แหละมันจะส่งผลกระทบต่อการเมืองทั้งการเมืองโลกแล้วก็เศรษฐกิจโลก แล้วมันก็จะ ส่งผลกระทบกับเศรษฐกิจไทยไทยเองก็จะมีความเสี่ยงเพิ่มขึ้นจากภาวะภัยแล้งสถานการณ์เอลนิโญปัญหาเหล่านี้ทำให้รัฐบาลต้องบริหารงานได้อย่างยากขึ้นนะครับพูดง่ายๆก็คือแก้เศรษฐกิจสำเร็จยากการขับเคลื่อนโครงการประชานิยมของพรรคเพื่อไทยจะไม่สามารถทำได้ตามที่หาเสียงเอาไว้เพราะว่าจะมีอุปสรรคด้านกฎหมายความไม่คุ้มค่าแล้วก็นำไปสู่แรงต้านสุดท้ายมันก็จะวนกลับมาที่รัฐบาล แล้วก็นายกของเศรษฐาเองที่จะต้องเหมือนกับว่าเป็นตัวตัดสินใจในเรื่องของอนาคตเหมือนกันนะครับ
ปัจจัยหนึ่งซึ่งสังคมมองเห็นก็คือการเมืองภายในประเทศเองนะครับ
ครับ
แล้วก็การจัดสรรอำนาจภายในรัฐบาลของเราก็ต้องมองว่าเป็นรัฐบาลผสมคำถามสำคัญคือใครมีอำนาจตัดสินใจมากที่สุดในรัฐบาลของพรรคเพื่อไทย